สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มารายงานในเรื่องของโมเดลของ เคม นะครับ เคมโมเดลเนี่ยได้ถูก เป็นในรูปแบบของ Instruction Design นะครับ Instruction Design ก็คือกลุ่มของการออกแบบการเรียนการสอน ซึ่งเคมได้ถูกพัฒนามาตั้งแต่ปี 1985 นะครับ โดยเจอร์ลอดเคมนะครับ แล้วก็ในปี 1994 เนี่ยได้ถูกสังคายนาใหม่มาโดยใช้ของแกรี่มอริสันนะครับ แล้วก็สตีเวนลอสนะครับ ซึ่งทำให้เป็นที่รู้จักแล้วก็แพร่หลายมากยิ่งขึ้น หัวใจหลักๆของเคมเนี่ยจะประกอบด้วยทั้งหมดอยู่ 9 หลักนะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยดังนี้นะครับ หลังจากที่เราดูภาพแล้วนะครับ เขาก็กล่าวได้ว่าจากภาพที่แสดงให้เห็นในวงล้อม 2 วงเนี่ยนะครับ ทุกวงล้อมเนี่ยกระบวนการทั้งหมดจะต้องผ่านกระบวนการของวงล้อมนั้นนะครับ แล้วก็เป็นอิสระต่อกัน ผู้สอนไม่ควรให้ความสำคัญในลำดับใดเป็นพิเศษ หรือให้ความสำคัญเฉพาะลำดับใดๆ เพราะรูปแบบการสอนในโมเดลนี้เป็นโมเดลที่มุ่งหมายแสดงความคิดเป็นในลักษณะของเชิงเส้นนะครับ โดยการออกแบบการเรียนการสอนในรูปแบบของเคมโมเดลนั้นจะเป็นกระบวนการต่อเนื่อง และมีการประมวลผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหา ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 9 อย่างคือ 1 นะครับ การเรียนการสอน การเรียนการสอนปัญหาการเรียนการสอน ผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าองค์ประกอบเนี้ย ในเรื่องของปัญหาการเรียนการสอนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะระบุเป้าหมายสำหรับการออกแบบโปรแกรมการเรียนการสอนนะครับ เช่น ผู้เรียนมีปัญหาในรูปแบบใด นะครับ หรือกระบวนการเรียนการสอนการจัดสิ่งแวดล้อมทางการเรียนรู้ในรูปแบบนี้เกิดปัญหาต่อผู้เรียนนะครับ 2. วิเคราะห์คุณลักษณะของผู้เรียนหรือว่าลักษณะผู้เรียน ในองค์ประกอบนี้นะครับ ลักษณะของผู้เรียนควรได้รับความสนใจในช่วงการวางแผน แล้วก็มีการระบุนะครับ แล้วก็มีการศึกษาผู้เรียน 3. วิเคราะห์งาน งานในที่นี้ก็คือ task นะครับ ในการที่จะมองว่าเป้าหมายในการทำกิจกรรมใดๆ ในปัญหาของการเรียนการสอนเนี่ยควรจะมีวัตถุประสงค์ แล้วก็มีจุดมุ่งหมาย ในการที่จะ ทำงานหรือว่าวิเคราะห์แผนงานนั้นนะครับ 3 คือวัตถุประสงค์การเรียนการสอน การที่เราจะทำทุกอย่างให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดจะต้องมีวัตถุประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมหรือว่าวัตถุประสงค์ทั่วไป เพื่อที่ใช้ในตัวกำหนดในการเรียนการสอนนะครับ สุดท้าย5นะครับ มาที่การลำดับเนื้อหา ในองค์ประกอบนี้นะครับสำหรับ การเรียนการสอนควรจะมีการเรียงลำดับเนื้อหาจากง่ายไปหายากนะครับในรูปแบบของตรรกะ 6 ก็คือการวางกลยุทธ์การเรียนการสอน เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะเป็น master ในตัวของนักเรียนได้นะครับตามวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอน จะต้องรู้จักใช้กลยุทธ์ในการเรียนการสอน 7 นะครับการออกแบบ การออกแบบข้อความนะครับหรือว่า design message เนี่ยข้อความในที่นี้ก็คือสารที่จะส่งไปถึงผู้เรียน ในรูปแบบว่าสาระหรือว่าสารการเรียนรู้ว่าเราจะออกแบบการเรียนการสอนในรูปแบบใดนะครับ 8 ก็คือการ ส่งถ่ายหรือว่าส่งมอบสารนั้น ไปแก่ ผู้เรียนนะครับให้ผู้เรียนได้รับสารและทำความเข้าใจในการสารที่เราส่งไป สุดท้ายแล้วก็คือการประเมินผลหรือว่า evaluation นะครับทุกอย่างในลำดับทุกขั้นตอนควรจะมีการประเมินผล ว่าผลการเรียนการสอนหรือว่าใช้ในรูปแบบของเคมเนี้ย ทำให้การจัดการเรียนการสอน มันดีขึ้นหรือว่าประสบปัญหามากกว่าเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็ขอสรุปรายงานเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ